ค่ะทั้งหมดคือประเด็นของเราในวันนี้นะคะ
อ่ะประเด็น ใช่ค่ะ
มาเดิมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับข่าวแรกของเราประเด็นร้อนมากๆกับคำนี้รักกันมาก
<laughs>
คือมันแปลได้หลายแบบคือรักกันมากๆจริงๆกับประชดประชัน
เออ คือมันแล้วแต่คนอ่านนะจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นข้อความเราไม่ได้ยินเสียงเราก็ไม่รู้นะยังไง
เออ เออบางทีก็อาจจะแบบรักกันมากหรือว่ารักกันมาก
เออ
<laughs> โอเคมันก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่ว่าล่าสุดเลยนะคะคำพูดคำนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นนะคะยกขึ้นมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคุณวุ้นเส้นกับคุณจั๊กจั่นเนี่ยรักกันจริงหรือว่ารักกันไม่จริงโอ้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะมีคงมีข่าวกันนะคะเราก็เลยไปถามเขาเลยดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ค่ะ
อืม
แชะรูปเดียวนะคะประเด็นเปลี่ยนเลยค่ะสำหรับปาร์ตี้วันเกิดนะคะธีมอินเดียที่อินเดียแดงที่ผ่านมานะคะปรากฏรูปคู่ค่ะของคนที่ไม่ชอบกินเส้นอย่างคุณจั๊กจั่นนะคะชนิดแก้มเบียดแก้มกับคุณวุ้นเส้นค่ะหลังจากมีข่าวนะคะว่าไม่ถูกกันเพราะเคยมีคุณชาคริตเนี่ยผูกขาดหัวใจร่วมกันเมื่อหลายปีก่อนค่ะก๋วยเตี๋ยวชามเก่าที่ปรุงใหม่เนี่ยก็เลยแซ่บค่ะเพราะว่าแคปชั่นของทั้งคู่เนี่ยลงแบบไม่ได้นัดกันนะคะนั่นก็คือรักกันมากล่าสุดค่ะจั๊กจั่นก็ออกมายืนยันชัดๆว่าไม่มีปัญหากันทั้งสองคนค่ะ
คือไม่ได้โกรธอะไรกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่า ต่างคนต่างอาจจะยังมีระยะห่างว่าแบบพี่วุ้นก็อาจจะแบบเออจันจะคิดยังไงจันก็แบบพี่วุ้นจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีอะไรกันค่ะใช่
ตอนนี้
ภาพหายากอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมันก็ไม่ได้หายากนะเมื่อก่อนก็คือถ่ายรูปคู่กันเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบโซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ที่ถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับพี่ชาคิดอะไรอย่างงี้
ก็ถามบ้างอะแต่ว่าก็ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยจริงๆมันก็แปดเก้าปีมาแล้วคือมันก็นานมากแล้วอะจันกับพี่คิดก็ไม่มีค่ะเจอกันก็ทักทายสวัสดีตามปกติใช่
วันนั้นมีโอกาสเจอพี่คริสไหมครับพี่จัน
วันนั้นพี่คิดไม่ได้ไปค่ะใช่ค่ะ
กับชั่นแซวแซวกันอะไรอย่างงี้ไงคนก็เลยจับมาเป็นประเด็นไงครับพี่จัน
บังเอิญค่ะคือตอนลงก็ไม่ได้ไม่ได้นัดกันว่าจะลงยังไงใช่
เออ
ไม่เปล่าเปลี่ยวเพียงแต่ว่ายังไม่มีใครแค่นั้นเองใช่แต่ก็ไม่ได้เหงาอะไรเปล่าเปลี่ยวมันมันเหมือนกับเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
แต่อยากมีไหมครับสำหรับหนุ่มๆที่เข้ามา
ก็ มีก็ได้ค่ะไม่ซีเรียสก็ค่อยๆไม่ไม่รีบร้อน
แต่ทำงานดีกว่าสนุกกว่า
ใช่
คนดีนะมีมาจีบค่ะแต่สาเหตุที่แฟนไม่มีจั๊กจั่นกระซิบกับเราหลังไมค์ง่ายๆหนึ่งเหตุผลก็คือยังไม่เจอคนที่รู้สึกรักนั่นเองล่ะค่ะ
แหมมันหาเจอยากนะ
อืมใช่ไหม
คนที่แบบคลิกนะอ่ะก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเมื่อไหร่จะมาคว้าหัวใจคุณจั๊กจั่น
ใช่ค่ะ